เด้อ สวัสดีเด้อจ้า ช่องครอบครัวจิเหลินเด้อจ้าเด้อ เด้อสิเอิ้นเสียงน้องจิเหลิน กำลังจะย่างไป จิเหลินครับ เหลินครับ เหลิน เหลินครับ ได้ยินบ่เสียงผม เสียงเขาฮ้องรับแล้ว จิเหลินน้อยฮ้องรับคุณแม่แล้ว เหลินครับ จิเหลินน้อยครับ อุ้ย เหลินครับ เหลิน ไปทางไหนวะ เหลินครับ เหลินครับ อุ้ย อารมณ์เสียแฮง คุณแม่บ่อยู่นำ เหลินครับ เฮ้ย เหลินครับ เฮ้ย ฮ้องหานะ เหลินครับ ไส ถ้าแม่บ่อยู่นำเขาจะประมาณนี้แหละจ้า ฮ้องหา เขียดแฮงนะ เหลินครับ เหลิน เหลินครับ มีเสียงขู่อีกเด้ โอ้ เสียงขู่เขา ประมาณนี้แหละ เขาทั้งดีใจทั้งเครียด <laughs> เหลินครับ จิเหลินน้อยครับ ไส เฮ้ย เฮ้ย เขียดแฮงคัก เขียดแฮงคัก ไส โอ้ อ้อนแม่บ่นั่น ฮะ จิเหลินน้อยอ้อนแม่นะ โอ้ คุณแม่บ่อยู่นำก็ประมาณนี้แหละเขา เฮ้ย เฮ้ย เหลินครับ ไส นี่ ครับผม ไส จิเหลินครับ เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังนั่น ฮะ เฮ็ดหยัง เขาดีใจเด้นี่ เขาดีใจ เหลินครับ ไส เฮ็ดหยังอยู่ เอาครับผมกันเร็วครับผมก่อน ครับผม เร็ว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  ขี้โกงเด้นั่นขี้โกงเด้ จิเหลินครับผม จิเหลินครับผม เขียดแห้ง เขียดแห้งคุณแม่บ่ได้อยู่นำเด้ คุณแม่ไปเล่นย่างไปเล่นอยู่บ้านตะเหลิมมา เฮ้ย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  ทำอะไรทำอะไรครับ เหลินน้อยครับเหลินน้อย เอาป่ะ มา มาเร็วมามามา มาเร็ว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  เหลินน้อยครับ เดี๋ยวเอาเม็ดนม เอานมเม็ดให้เขากินก่อนนะคะ นมเม็ดที่คุณแม่ FC ฝากมาให้น้องจิเหลิน ให้ พ่อของพ่อเลิฟ พ่อของพายเลิฟฝากมาให้นะคะ นมเม็ดค่ะนมเม็ด นี่ค่ะนมเม็ดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แม่ FC ฝากมาให้น้องจิเหลิน ได้กินนำเขา มาเบิ่งน้องจิเหลินจะกินนมเม็ดเด้อจ้าเด้อนี่ อาจ้าขอบคุณค่ะครับก่อนเร็วครับผมก่อน ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่ FC ก่อนที่ฝากนมเม็ดมาให้น้องจิเหลินได้กินนะจ้าเด้อ ขอบคุณครับ น้องจิเหลินก็จะดูดกินได้เลยนะเห็นบ่ เขากินนมเม็ด โอ้เฮียเฮียเฮีย เก็บเก็บเก็บ กินดีดีเด้อจ้าเด้อ เขาจะเก็บกินทุกเม็ดเลย เฮีย ดูดกึบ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 กินเลยครับ ครับผมครับผมดีๆ อ่ะ อ่ะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาสวยๆ สวยๆ ครับ นมเม็ดเด้อจ้าเด้อ นมเม็ด นมเม็ด